สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะครับผม หลังจากที่กลับมานะครับ จากคำตะกร้านะครับ ผมพาพี่แอนไป ซื้อของนะครับ ผมกลับมาปุ๊บ ไม่มีใครสักคนนะครับ ผมมิดซ้อยม้อยนะครับ ผมไม่รู้หายไปไหนกันหมดนะครับ เป็นแต่ย่าอาชีกับป้าไทยบ้านนะครับผมเบิ่งเอา
อ้าวนี่ก็คนนะ
เบิ่งมันพากัน
ตับแดงตัวนึงไง
ถือกล่องมาอย่างนอกบาทนี้เนาะ
เออมา
เดี๋ยวนะยังไม่ตั้งกล้องได้
มาเฮามาเฮา เดี๋ยวไปสิเลย
หนึ่งสองสาม
ได้ข่าวมาแว่วแวว
ฮัลโหล
ข่าวอะไร
อ้าว
อืม
อ้าวดูเป
อะไรคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่า
ข่าวอะไรคะ
ออกนะคะ
เออ อ่ะย่า
อะไรนี่เป
เออดูดู
เจ้าทำไมมีความสุขแค่นี้
<laughs>
ป้าดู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 นอนนอนนอน
อ่ะ
กินข้าวเพิ่งอิ่มอ้าว
ย่าเราได้ข่าวมาแว่วแววเนาะ
ข่าวเพื่อ
อ่า
จากกระเบานุมาจะซิเลอร์บ่เมื่อกี้นี้
เออ
พาพี่แอนไปซื้อของไปซื้อขนม
ย่า
จ้า
ที่ นั่นแหละอยู่คำตะกร้าบิ๊กซี
โอ้
กลับมาหอดแล้วบ่เห็นหอไผจักคน
อืม
มิดซอยมอย
เข้าไป
สองคนนี่แหละชะมอย
เข้าไปเข้าไปอันนี้เมิด เข้าไปอันแห่เทียนเข้าพรรษาที่
อ๋อวันนี้วันที่18เนาะแห่เทียน
แห่เทียนอยู่กุเรือคำ
กุเรือคำครับผม นี่เขาเว้าอยู่หมู่สวนอยู่
นั่นแหละเขาแห่เทียนอยู่หั่นแหละ
หมู่อยู่กุดเลียสวนอยู่ พะเลือนี่เอากล้องมาจอกันนี่
เนี่ย
ว่าจังไดบัดนี้
อันใด
ถามได้บัดนี้
ครับ
อยากถามมีเรื่องอยากถาม
ถามว่า มีเรื่องอยากถามเห็นป้าเกินเกินบอกว่า
เอาสันเอาสิว่าถามนะเอาสิถามแล้วก็อ่ะ
มามามา
อยากให้น้ำเนี่ย
เห็นเห็นว่าอันโอ้โอ
เอาโทษครับ
เห็นป้าว่าอันบ่าวนุบ่าวมืด สีบวช
ยังบ่าวมืดก็สิบวชบ่
แมน
เออ
แม่นบ่
ก็มันละสองนาล้านแล้วสิบวชว่าซั่น
อ๋อ
อืม
ก็เฮาก็โอ้ยฟื้นเด้ว่าซั่นโมทนาสาธุนำเนาะคัน
เออล่ะก็มีเอาตรงๆเลยก็มีแต่คนอยากให้บวชเนาะพ่อแม่แล้วก็ FC เพิ่นยังบอกมาแต่โดนๆเนาะ
อ่านั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเฮามันผัด
อืม
จังไดล่ะมันยังคายังหลายอย่างอยู่
อืม
อืม
ก็เลยมาปีนี้ปีนี้ก็อายุ24แล้ว
อืม
ก็เลยปีหน้ามันก็ถ้าตามความเชื่อเนาะเขา
อืม
อืม
ว่ามันจะเป็นปีอะเบญจเพส
เบญจเพส
อายุ 25 ปี
อืม
ยิ่งมาปีนี้น่ะ มีหมอมันทักมา
อ่า
ทางแม่นี่แหละว่าก็มีเคราะห์มีหยังนะเป็นปีชง
อืม
อ่า
เคราะห์ก็ถึงขั้นนั่นแหละเลือดตกยางออกนั่นแหละอุบัติเหตุจังซั่นจังซี่ล่ะแต่ว่าก็ไปสะเดาะเคราะห์มาแล้วล่ะ
เออ บ่
อืม
มันก็เลยว่า ปีนี้มันยังหนักขนาดนี้
อืม
ถ้าถึงเบญจเพสแล้ว
ใช่
มันสิส่ำใด ก็เลยมาคิดว่ามานี่ว่าก็คือนั่นแหละหลายๆคนก็อยากให้บวชอยากให้บวช
อืม อ่า
ผู้ใดก็บวชซะบวชซะ FC ก็บวชเถอะนุบวชเถอะนุ
อืม
นั่นแหละ
ก็เลยว่าตั้งใจว่า ก่อน25เนี่ยต้องบวชก็คือปีนี้นี่ต้องบวชให้ได้
อ่า
แล้วทีนี้ก็พูดมาวันนั้นน่ะที่นั่งพูดกับแอดชิดว่า
อืม
หลังออกพรรษาว่าจะบวช หลังออกพรรษาว่าจะบวช
อ่า
แล้วก็ทำคลิปไปวันนั้นแหละ
อ่า
ครับเมื่อบ้านปั๊บ มันไม่รู้ยังไงนะมัน
เป็นไง
กระวนกระวายน่ะ
อ่า
ในใจในหัวมันคิดแต่เรื่องเดียวคือ
บวช
อยากบวชให้เร็วๆอยากบวชให้เร็วๆน่ะ
อ๋อ
เหมือนมันมีอะไรจูงใจมา
อ๋อโอ้สาธุ
นั่นแหละก็เลยค่อยก็เลยออกมานั่งทำคลิปอีก
อืม
วันนั้นน่ะตอนอยู่บ้านน่ะ
อืม
แล้วก็มานอนเล่นโทรศัพท์นี่แหละ
อืม
แล้วก็เข้าไปดูอ่ะตาม Google ตามมาเนี่ย
อืม
ก็อันนี้ไปว่า เราบวชตอนเข้าพรรษาได้หรือเปล่าแล้วก็สึกตอนมันเข้าพรรษาได้หรือเปล่า
อืม
แล้วก็เข้าไปดูว่า ก็บวชได้แล้วก็สึกได้
อืม
เนาะถ้าเราบวชแล้ว
อืม
เราไม่ได้อะไรนะเขาเรียกว่า เราไม่ได้อันนี้เข้าพรรษาน่ะ
พรรษา
อ่าอ่า
แล้วก็สามารถสึกได้ไม่ผิด พระวินัย
อืม
นั่นแหละ
อ่า
ก็เลยเข้าไปอ่านดู ทีนี้ก็เลยทักเฟซไปถามแม่ว่า สิ้นเดือนน่ะ เดือนนี้กรกฎาสิงหาเนาะ
อืม
สิ้นเดือนสิงหาน่ะก่อนสิ้นเดือนสิงหาน่ะนาเสร็จทันหรือเปล่า
อืม
อืม
ก็เลยถามแม่แม่ก็เลยว่าอาจจะเสร็จทันแล้วก็เลยมานอนคิดมานอนอ่ะ
อ่า
อันนี้ดูก็เลยว่า ถ้านาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คือยังไงล่ะให้มัน ยังไงให้แล้วเวียกแล้วงาน
อ่าอ่า
อืม
ให้แล้วเวียกให้แล้วงานแล้วให้มันพร้อมจังซี่
อ่า
ก็เลยคิดว่าถ้าเสร็จนาปุ๊บก็อาจจะตัดสินใจบวช
อืม
หมดเลย
เลย ก็อาจจะบวชเลยไม่ต้องไม่รอตอนออกพรรษา
อ่
อืม
นั่นแหละ
า
ก็เลยว่า เรายิ่งบวชเร็วมันก็อันนี้เร็ว
อ่าใช่
มานอนอันนี้อยู่ 2-3 วันเลยนะผม
อ่า
แบบว่า ดูแต่เกี่ยวกับบวชบวชบวชนี่แหละถามดูหลายๆเว็บไซต์ว่ามันบวชได้จริงหรือเปล่ามันอันนี้จริงหรือเปล่า
ไม่แน่นะ บวชไปนานๆอาจจะจิตใจในการบวชก็ได้อาจจะเป็นมหามือหือไปโน่นไปนี่
แล้วก็ไปเลื่อน TikTok เล่น อันนี้เลยมันคือแรงอันนี้เลย
อืม
คือสิ่งที่ยิ่งอยากทำให้บวช
อืมคืออะไร
มา
อืมว่า
เนาะ
เห็นอันเนี้ย
ไหน
ว่า
ไปเลื่อน TikTok เห็นอ่ะ
อืม
อันนี้คือแบบว่านี่คือแรงจูงใจเลย
อืม
อืม
เออ
ทำให้ผมอยากบวชยิ่งขึ้นเลย
อืม อืม
เนี่ย
ไหน
มันคือความฝันสูงสุดเนาะของผู้ชายเนาะของชายไทย
อืม
ที่เรานับถือศาสนาพุทธเนาะ
ชายไทยก็ต้องบวชแล้ว
อ่า
ใครๆก็ต้องเพราะว่า
ก็ต้องคัดทหารทหารเกณฑ์
จุดสูงสุดของผู้ชายเนาะก็เรียนจบ
อืม
มีงานทำแล้วก็
อืม
อืม
รับใช้ชาติเป็นทหารแต่ผมไม่ได้เป็นทหารแล้วก็สูงสุดเลยก็คือบวช
อืม ใช่
อืม
ทดแทนพระคุณพ่อแม่
อืม
นี่แหละแล้วก็เลื่อนมาเห็นอันนี้ใน TikTok แล้วมันก็มีแต่เรื่องเดียวนะใน TikTok น่ะ
อืม
อืม
เนี่ยมาเห็นอันเนี้ย
โอ้สุดเหรอ
อ๋อ
มาเห็นชุดคุยนาคนะ
ชุดคุยหน้า
สุดกุยหน้า
ผมก็เลื่อนหาเลื่อนหา
เออ
เห็นแต่เนี้ยนะเล่นใน TikTok นะ
โอ
เออทั้งๆเราก็ไม่ได้คิดแต่เราเลื่อนเราไม่เจอ
้ ไปเจอพอดี
นี่แหละก็ มาเห็นเนี่ย
เออชุดหน้า
มันยิ่งทำให้อยากบวชน่ะ
อืม
อ๋อสุดหน้า
มันยิ่งทำให้เราแบบว่าอยากใส่ชุดนี้ คืออยากใส่แต่ว่าจังซี่นะคือสิอันนี้ดี
อ๋อ
ป้าที่บ้านขอ
นะก็คือเรามาเห็น
อ่า
ขั้นหน่อยถ้านุบวชอ่ะ
ครับ
นุเทศอะเพราะนะ
เออใช่เพราะ
เพราะบ่
เพราะว่าตอนที่เรานั่งสวดมนต์กันเนี่ย
เสียงกังวาน
เสียง เสียงเสียงนุอะตั้งแต่กลางวันมากเลย
อืม
ตอนเทศ
เอาก็ตอนบวชเนนตอนบวชเนนเนาะเวลาเรา บิณฑบาตมาเสร็จ
อืม
หลวงพ่อที่อยู่ด้วยเพื่อนก็จะให้สวดมนต์
เออ
สวดมนต์ก็นั่งสวดใส่ไมค์นี่แหละระหว่างรอ
อืม
ญาติโยมเพื่อนเตรียมสำรับกับข้าว
อืม
เตรียมมานะก็นั่งสวดงานใหญ่ๆอยู่วัดก็
ดูหมด
ไม่รู้ยังไงต้องให้ผมจับไมค์ตลอดน่ะ
แล้วเอาถามอีกทีแล้วเราบวชจะไปบวชที่วัดไหน
คนอื่นไม่ให้จับ ก็จะบวชอยู่กับ หลวงพ่อนั่นแหละที่ตัวเองเคยอยู่นั่นแหละอยู่ป่าช้านั่นแหละ ก็
อ๋ออยู่วัด
อ๋อ
จะอยู่นั่นแหละครับว่า
ที่เราไปทำบุญกันน่ะนะ
วังเยี่ยม
ครับเพราะว่า
ที่วัด
อ๋อ
วังเยี่ยม
ที่ที่เคยอยู่มาแต่เด็ก
เออ
ผมไปอยู่ตั้งแต่ ยังมีแค่กระต๊อบแค่เนี้ย
เหรอ
มีกระต๊อบอันเดียวไป
อืม
อ๋อ
อ๋อ
กางเต็นท์นอนตั้งแต่เพื่อนขึ้นไปแต่ก่อนก็เอาน้ำเอาข้าวไปส่ง เอาน้ำเอานี้ไปส่งเพื่อน
อืม เอาวัดนั้นมีโบสถ์แล้วเหรอเออเราบวชที่อื่นแต่เราไปอยู่วัดนั้นใช่ไหม
ไม่มีครับ ก็บวชที่อื่นก็มาอยู่นี่ไงครับครับผม
อ๋อ
นั่นแหละก็เลยนี่แหละก็ยังคิดกังวลอยู่เรื่องเดียวคือว่า กลัวอุปัชฌาย์เพื่อนไม่บวชให้นั่นแหละ
อืม
ปัญหาคือ นั่นแหละก็เลยคิดว่าถ้าบุญบวชเราถึงนะก็คงจะได้บวช <laughs> ตามจุดประสงค์นั่นแหละ
อืมใช่ จ้า
ก็ภาวนา
เอาก็สิเราอายุพร้อมแล้วทำไมยังไม่บวชให้
ก็สาธุ
ไม่บางที อุปัชฌาย์บางท่าน เพื่อนไม่บวชให้นะบางที
เหรอ
ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆถ้าไม่อันนี้จริงๆนะ
แต่แถวบ้านป้าที่บ้านนะก่อนจะบวชนะเขาต้องไปอยู่วัดก่อนนะ
ผมก็ได้ยินมา
ไปอยู่วัดสักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยไม่
อันนี้มันก็แล้วแต่เรา อันนี้มันก็แล้วแต่
ไม่ 2-3 วัน
แถวบ้านป้าแถวบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าไปอยู่วัด
อืม
แต่ว่าก่อนเราจะบวชนะก็คือเราต้องไปนอนวัดอยู่แล้วแหละ
สามวันสามวันแล้วก็บวช ไปอยู่ก่อน
เออ
แต่ว่าจะมือมันกัน
สามวัน
ไปอยู่
แล้วก็
อันนี้
วัด
บวช
ก็แล้วแต่เรา
เป็นลูกศิษย์วัดก่อนอืมแล้วเวลาสึกมาก็ต้องรดน้ำต้นโพ3
จ้า
วัน
เคยบวชแต่เนนไง
เออ
ตอน
บวช
อืม
นี้บวชพระ
เนนก็ตั้งแต่ป .4 เนาะฤดูร้อนป .4 ป .5 ป .6 ม .1 ม .2 ปิด
อื ม
อืม
เทอมใหญ่ฤดูร้อนก็บวชตลอด
อืม
บวชเนนตลอด ก็เลยยัง20 ปีแล้วก็ยังไม่ได้บวชพระ
ถ้าลูกบวชนะก้องไปทั่วโลก
นั่นแหละ คือสร้างว่าเลย
เอ้าก็ YouTube
<laughs> เนี่ย
ก็
เป็นช่องอ่ะ
มันจะมีประเด็นนะมันจะมีประเด็นมารอยู่นะ
โมทนาสาธุอยากให้ โมทนาสาธุว่า
ประเด็นอะไร ไม่
นุบวชนะคะกับบ่าวมืดนะคะก็ลูกชายก็
มันมีอยู่แล้วล่ะ แต่ก็ไม่สนหรอก
ไม่สนป้าที่บ้านก็
ใช่
มันไม่มีบารมีก็ไม่เกิดครับผม
ไม่สนประเด็นอะไรป้าที่บ้านก็ไม่สน
ใช่
ก็คือ นี่แหละอีกสำคัญเลยก็คืออยากทำ ตามจุดประสงค์เนาะของ
อืม
พ่อแม่แล้วก็ FC
ใช่
เนาะที่
เราทำความดีอย่าไปอายอย่าไป
เพื่อนตั้งใจอยากให้เราบวช
เป็นลูกผู้ชายต้องบวช
อันนี้
ครับผม
ใช่เราทำความ
เพราะว่า
ต้องห่มผ้า
ดี
ผมเคยได้ยินมาแต่ผมก็จำไม่ได้หรอกครับว่าถ้าผู้ชายเนี่ยถ้ายังไม่ได้บวชนี่เขาว่ายังไม่เป็นชาย
เหลือง ใช่ใช่
ที่บริสุทธิ์ชายที่อะไร
ใช่
ใช่
นี่แหละ
ใช่
มันยังมีเป็นร่าง
ใช่
ใช่
เขาว่ายังไงล่ะ
ก็ยัง
อืม
อะไรนะ
มันยังมีร่างผีร่าง
ใช่เราต้องห่มผ้าเหลือง
อันนี้อยู่ครับว่า ครับ20
อืม
ใช่ต้องห่มผ้า
ปีต้องบวชครับ
เออ
เหลือง
ถ้ายังไม่บวชก็คือยัง
แถวนุแถวบ้านป้าที่บ้านนะถ้า
ไม่เนี่ย
ผู้ชายคนไหนนะบวชเรียนจบอะไรแล้วอ่ะชีวิตก็จะรุ่งรุ่งรุ่งขึ้นไปเลย
ครับ
ก็มีผักข้อง
ถ้าคนไหนไม่ได้บวช ก็อาจจะอยู่แบบเนี้ยจะรุ่งก็ไม่รุ่งจะต่ำก็ไม่ต่ำอยู่กลางกลาง
นี่แหละครับผม นี่แหละก็จะเก็บตังค์แล้วตอนนี้ซื้อชุดคุยแล้วอยากใส่ชุดแบบนี้มากเลย
อืม
เข้าไปดูคลิปให้บ่าวนุด้วยนะคะ FC
เอาจริงๆนะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้ใส่นะอยากใส่
ใช่
มันมีให้เช่าอยู่แต่ว่าเราไม่อยากเช่าไง ก็คืออยากใส่ปั๊บแล้วบวชแล้วก็เอามาเก็บไว้เลย
แต่แถว แถวบ้านป้าที่บ้านมันเป็นชุดขาว
มันแบบขาวนะก็มีแต่ว่าแบบนี้ถ้าเราใส่เราได้เก็บไว้ไง
อืม
แต่ว่าก็ลองดูว่าบุญจะถึงหรือเปล่า เพราะว่าราคามันก็เอาเรื่องอยู่
เช่า
อืม
ถ้าเรา
หรือเอาซื้อจริงเลย
ถ้าเช่ามันก็ มันเช่ามันก็อย่างนั้นเราใส่ก็คืออยากใส่แล้วก็เก็บไว้เป็นอันนี้
ราคาเท่ากันเหรอ เออ
ที่ระลึก
ไว้เลยว่าเราเคยบวชแล้วก็
ที่ระลึก
เอาไว้ที่บ้านเลยเป
เออ็
นสิริมงคลที่บ้านเลยไง
อืม
นั่นแหละ ก็ต้องหางบก่อน
อ่ะ
<laughs> โอเค แต่ก็ได้ยินว่า มีเจ้าภาพใหญ่อยู่เจ้าภาพใหญ่ พร้อมที่จะอันนี้ให้อยู่
จ้านั่นแหละเจ้าภาพนี่แหละ
เจ้าภาพพร้อมที่จะตั้งกองบุญให้อยู่
เจ้าภาพลุงป้านี่แหละ
ครับ
เออ
เอาหาเจ้านี้แหละ
เจ้าภาพลุงป้าเนี่ยยังว่าอยู่หลานคอยหลานจะบวชสองคนทั้งนุทั้งมืดเลย
คือถ้าบวชพร้อม
เออ
เห็นป้าพูดเมื่อเช้า
กันก็ดี
อืม
บวชทั้งสองเลยบอก
บอกมืดก็ยังไม่
15วันก็สึกได้
เอาเริ่มแรกนั่นยั่วบิ๊กบวชนำได้ไหมบวชเป็นหมู่ไหมบวชอยู่บ่บวชนำกันปะ
บ่
เออ
อืม
สามเลยเหรอ
เนาะก็ นะครับผมก็
ถ้าบวชสามคนก็ดี
เนาะ ก็รอติดตามดูนะครับผมว่า บุญบวชสิถึงบ่เนาะครับเนาะว่า
นั่นแหละบวชวันไหน
อุปัชฌาย์เพิ่นสิเมตตาเพิ่นสิบวชให้บ่เนาะครับเนาะในช่วงเข้าพรรษา
อ่า
แต่ในความคิดตอนนี้ก็คือ ถ้านาเสร็จคือแล้วเวียกแล้วงานแล้วก็ให้มันเคลียร์ทุกอย่าง
อืม
อืม
ก็คือตอนนี้นั่นตัวเองเคลียร์บ่เคลียร์ก็ช่างก็คืออยากบวชแล้ว
บวช
อืม
ตั้งใจบวช
อ่า
นะครับอย่างน้อยก็นั่นแหละคือเว้าไว้ละอย่างน้อยก็15วัน
อ่า
อืม
อ่า
แต่ถ้าอยู่ไปถึง15วันแล้ว
ต่อก็ต่อได้
ถ้ายังติดใจยังอยากอยู่อยู่ก็คือ
บวชไปเลยเป็น
จะไปเรื่อยๆอีก
อ่า
เป็น
ก็จนกว่า
ต่อได้
นักเทศน์นักธรรมไปเลยนุ
เราจะเนี่ย
อ่าเนาะอ่ะ
ครับผมก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับผมรอติดตามนะครับผมเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
จ้า
นี่ก็
ผมขอบคุณครับ
มีข่าวดีมาแจ้งนะคะเบานุก็จะห่มผ้าเหลืองเลยนะคะสิ